สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ เอื้อยน่ะพามากินกาแฟเนี่ย ฟังเสียงรินกาแฟก่อนค่ะ ตอนเช้าๆ เด้อ อันมื้อนี้ก็ไปส่งอันหลานสาวมาค่ะ เพิ่นไปโรงเรียน ครึ่งมื้อ เพิ่นบอก มื้อนี้มันเป็นวันพุธเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอากาศดีอยู่ค่ะ อากาศข้างนอกก็ลมพัดแดดออกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ แต่ว่าเป็นอากาศเย็นเด้อค่ะ อากาศเย็นๆ อยู่เนาะจ้ะเนาะ อันถ้าว่ามองออกไปตรงนี้ก็นำสวนหลังเฮือนเอื้อยนี่ก็มันก็เป็นนั่น กอไม้เนาะค่ะเนาะ กอไม้มีทั้งสีเขียว สีเหลือง เหลืองแก่ เหลืองอ่อนเนาะค่ะเนาะ บางต้นก็ออกยอดใหม่ก็มี บางต้นก็ออกดอกก็ยังอยู่เด้อค่ะ แฟนเอื้อยเพิ่นไป อันมื้อนี้เอื้อยอยู่เฮือนค่ะ เอื้อยบ่ได้ไปนำแฟนเอื้อย เพิ่นไปเมื่อกี้นี่ เอื้อยถ้าเอาของ เพิ่นสั่งของไว้ เอาเบิ่งค่ะ แดดออกก็ใส่แว่นตาอันนี้ซะเลยเนาะค่ะเนาะ ตามสไตล์แม่นบ่ค่ะ อันถ้าเอาของเพิ่นสั่งอันเนี่ยค่ะ เพิ่นสั่ง เพิ่นเอิ้นเตอเนาะ อันที่ตัดกอไม้เนาะค่ะเนาะ ตัดกอไม้คือว่ามันเป็นยอดอ่อน ยอดอันกลาง กิ่งแขนงเพิ่นมันบ่แก่ก็เอาใช้ คือมันคือมีดกระตัดเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นอิเล็กทริก เพิ่นสั่งแล้วเมื่อวานนี้เพิ่นก็เอาของอันเครื่องตัดหญ้า แฟนเอื้อยก็สั่งมา เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าอันเก่ามันเสีย เมื่อวานนี้เอื้อยก็ท่าอยู่เฮือนก็ เพิ่นก็มาตอนสัก 3 โมงครึ่งค่ะ เพิ่นก็บอกว่าเวลาน่ะมา แต่ว่าบางทีเพิ่นก็มาก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้อันนั้น ก็ท่าก็ 3 โมงกว่า ประมาณสัก 3 โมงกว่าเพิ่นมาเมื่อวาน ก็เลยถามพนักงาน เพิ่นบอกว่า อ่ะ กินกาแฟก่อนแม่ค่ะ เว้าไปเต๊กเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ อ่ะ มาค่ะ กาแฟร้อนๆ หอมๆ ถ้วยใหญ่ๆ เด้อจ้ะเด้อ โอ้ย จะแม่นมีแฮงเนาะค่ะเนาะ มีแฮงแท้ๆ ก็เลยอันเมื่อวานนี้ก็ท้าเพิ่นก็มาส่งค่ะ พอดีพนักงานเพิ่นมาส่งเนาะค่ะเนาะ ของโพสต์เนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยถามว่า เอ้า มันมีสองกล่องเด้ล่ะ เอื้อยว่าซั่นนี่ เพราะว่าแฟนเอื้อยบอกมา มันมีอันที่เพิ่นบุ๊กไว้ว่าหั่นเถาะปะ เพิ่นก็บอกว่า ฉันมีเฮอโตอันกล่องเดียวเด้มาดาม เพิ่นว่า ฉันมีแต่กล่องใหญ่นี้ เอื้อยเพิ่นนึกว่าเพิ่นน่ะมาส่งทั้งสองกล่องค่ะ แฟนเอื้อยก็คือกัน พอเวลาเพิ่นบอก บัดนี้เรามาเบิ่งมื้อแล้วบ่แม่นค่ะ มื้อนี้อีกอันหนึ่งอะมันที่ว่าอันตัดต้นไม้กิ่งไม้นี่ มื้อนี้เพิ่นจั่งมาส่ง เอื้อยก็เลยท่าค่ะ เวลาก็ประมาณส่ำเก่าเพิ่นบอก ก็เลยอันบ่ได้ไปนำแฟนมื้อนี้ แฟนเพิ่นเลยไปผู้เดียว ไปท่าเรือนะคะ ก็เรือพี่นาดีเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีเตอ ก็บ่ได้เอาลง บ่ได้เอาขึ้นน้ำอีกค่ะ ทีแรกว่าเอาขึ้นมาใหม่ มาเบิ่งทางข้างล่างเนาะค่ะ ที่ว่ามันเป็นใบพัดนั่นเตอ วันนี้แฟนเอื้อยละมาเมื่อวาน โอ้ บ่เอาขึ้นแล้วล่ะ เพราะว่าเฮาเบิ่งแล้วก็มันคักอยู่ เพิ่นว่าซั่น ก็เลยเซาค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ไปเก็บหั้นเก็บนี้เพิ่น แล้วก็เพิ่นก็สิอาจกลับมาไวอยู่ เพิ่นก็บอกเอื้อย เฮาก็บ่ได้อยู่เหิงเด้อ เพิ่นบอก เพราะว่ามันบ่มีอัน ยังบ่ได้มีจะเลยทำเยอะแล้ว ก็เลยไปผู้เดียวเพิ่น เอื้อยก็มื้อนี้เอ็ดแต่ค่ะ มื้อนี้มันเป็นมื้อถิ่มขยะเนาะค่ะเนาะ อยู่ทางเฮือนเอื้อยนี่ ขยะสีเขียว ขยะสีเขียว ขยะใบไม้เสียค่ะ เอาออกไปตั้งแต่เช้าพุ้นละ ว่าน่ะ อันไปกวาดทางหน้าเฮือน อันเบอไม้มันหลายนะค่ะเนาะ มันไปเปิดเบิ่งขยะ เพราะว่าเต็มนึงค่ะ เอื้อยก็เลยเซา เอื้อยก็เลยมาต้มกาแฟ แล้วก็เลยมานั่งคุยกันนี่บ่ค่ะ ไปเบิ่งมาแล้วเด้ค่ะ ว่าน่ะกวาดลงอีก กวาดลงอีก มันน่ะล้นเนาะค่ะเนาะ มันน่ะล้นแล้วมันก็น่าเกลียดแม่นบ่คะ ถ้าว่ามัน เพิ่นมาเก็บก็ เฮาก็ต้องทำตามกฎเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปเฮ็ดสุ่มสี่สุ่มห้าก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ต้องเป็นพลเมืองที่ดีแม่นบ่คะ ก็ซ่อยกันนั้น บ่แม่นว่ามันเต็มแล้วตั้งไปอัน ยัดเสื้อยัดเสื้อแล้วปิดฮอดบ่ได้ก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็บ่เคยทำดอกค่ะ แบบนั้นก็ได้ เพราะว่าอันต้นไม้เบอไม้นี่มันก็ ถ้าเอากวาดแล้วมันก็เหี่ยวลงเนาะค่ะเนาะ แต่พอดีแฟนเอื้อยเพิ่นเอามาแล้วเพิ่นเลยมาเหยียบเหยียบลงเสียค่ะ มันก็เลยลง ก็เหลือพอดีปิดได้ว่างั้นเถอะไป บัดนี้เอื้อยเพิ่นว่าน่ะไปกวาดซะอีก เพิ่นบ่ทำเพราะว่ามันเต็ม ก็เป็นรอบหน้าว่างั้นเถอะ จักหน่อยประมาณสักเที่ยงครึ่งเพิ่นก็มาเอาค่ะ อันที่ว่ารถขยะเบอไม้ อันนี้ก็คลิปพากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ หาเรื่องมาเม้าท์มอยกันเด้อค่ะ เรื่องคุยกันมานั่งจึ้งคือเบิ่งนี่ก็ เพื่อนๆก็บอกว่า เอ้า เอ้ย ตุ๊กตาเราเป็นเติมมื้อนี้เราคือจึ้งแท้ เพราะว่า จึ้งแล้วมันจึ้งอยู่แล้วเนาะ <laughs> เอื้อยก็หัวเราะซะดอก จึ้งน่ะมันจึ้งอยู่แล้วค่ะ ลางเทื่อเอื้อยก็นั่งจึ้งผู้เดียวเอื้อยเด้อค่ะ จึ้งนี่ก็คือนั่งปล่อยความคิดไปอันสมถะเนาะค่ะเนาะ สมถะก็ปล่อยไป ก็อันเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคน เอื้อย Tutaphafan ก็อวยพรเฮอมีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้มันเป็นอันทางบ้านเฮาก็วันเพ็ญ เดือนสิบสองเนาะค่ะเนาะ วันลอยกระทงเนี่ยค่ะ คือทุกบ้านอันมีแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาหานำชีวิตเนาะค่ะ ทุกคน บ่ว่าน่ะเอ็ดเตอเลอทำเตอคิดสิ่งเดอไว้ก็เฮอสมดังอันใจปรารถนาว่างั้นเถอะปะ เฮอไปถึงจุด แล้วก็ไปถึงอันจุดยืนที่เฮาอยากยืนเนาะค่ะเนาะ ไปถึงฝั่งเนาะ แบบแฮปปี้เด้อจ้ะเด้อ แบบมีความสุขค่ะ อันเหลือมันที่มันบ่ดีก็มันลอยไปตามน้ำเนาะค่ะเนาะ ทิ้งไปแม่นบ่ ทิ้งไปตามน้ำ ลอยไป ปล่อยไป แล้วก็เอาแต่สิ่งที่ดีๆ อันยึดเหนี่ยวไว้นำชีวิตแม่นบ่ค่ะ แล้วก็รักกันเยอะๆ รักกันนานๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นหมู่กันเฮอมันเหิงๆ เนาะค่ะเด้อ ผู้เหลือก็ได้ อันหมู่เก่าหมู่ใหม่ หมู่น่ะมาเบิ่งบ่มาเบิ่งก็เอื้อยก็บ่เว้า ก็คำว่าผ่านมาแวบๆ แวมๆ ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้ก็เฮอมีความสุขหมดทุกคนค่ะ ทั่วโลกว่างั้นเถอะปะ ทั้งน่ะรู้จักประเพณีของไทย บ่รู้จักก็ ถ้าพันแวบมาก็มันเป็นช่วงมื้อสันวันดีเนาะค่ะเนาะ ก็วันเพ็ญ เดือนสิบสองเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นเพลงอยู่นี่ค่ะ เพิ่นร้องว่าสิเลยค่ะ สมัยยังน้อยๆ แม่เอ๋ยชอบร้องให้ฟัง ถ้าว่าน่ะลอยกระทงนี่ไปหากระทงเนาะค่ะเนาะ หยิบกระทงหาเบือกล้วย หาก้านกล้วยสมัยหั้นว่างั้นเถอะ จากกระทงก้านกล้วยเนาะค่ะเนาะ มาอันกอกล้วยแม่นบ่ค่ะ มาเป็นกระทงอันโฟมแม่นบ่ค่ะ <laughs> กระทงอันกล้วยนี่ก็ลอยน้ำดีอยู่เด้อค่ะ ก้านกล้วยนี่ก็ปักก็เอ็ดอีกสไตล์อันแบบคนบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ขอให้มีเทียนว่างั้นเถอะไป ก็เหมือนเหรียญ แล้วก็ดอกไม้แม่นบ่ค่ะ ดอกไม้ธูปเทียนบูชาเนาะค่ะ คำอธิษฐานแล้วก็จิตใจสะอาดแม่นบ่ค่ะ หลังจากนั้นก็มาเป็นอัน การทำโฟมก็มาเอาเป็นอันลอยมา การทำกระทงก็มาเอาเป็นที่โฟมเนาะค่ะเนาะ โฟมก็อยู่คงนานค่ะ เพราะว่าเพิ่นลอยได้ แต่ว่าก็มันก็บ่สลายเร็ว ก็เป็นบ่อยากคักกับธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นตามมันสมัยค่ะ เอื้อยว่า ถ้าบ่เอ็ดโฟม มันสมัยนี้มันทำเร็วไปเร็วเนาะค่ะเนาะ น่ะไปเฮอตัดแต่ก้านกล้วยกอกล้วย คนก็พันบ่นิยมนำเฮาว่างั้นเถอะไป ว่ามันช้าว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าอยู่ที่ใจเนาะค่ะเนาะ ลอยกระทงก็หื้อบริสุทธิ์ ก็หื้อมีแต่สิ่งที่ดีๆ ค่ะ สมัยนั้นแม่เอ้ยตุ๊กตา อันวันเพ็ญเดือน 12 นี่เพิ่นสิร้องเพลงให้ฟังอยู่เด้อค่ะ เบิ่งคิดก่อนดู วันเพ็ญเดือน 12 น้ำตะนองเต็มตลิ่ง แม่นบ่คะ แม่นอยู่บ่ค่ะ บ่แม่นร้องผิดบ่ เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เว้าตามภาษาเอื้อยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอันกาแฟยังบ่หมดค่ะ เว้าม่วนๆ ถ้าร้องผิดก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะ ร้องผิดร้องถูกก็คือมันมีความสุขว่างั้นเถอะปะ ก็เป็นเพลงเด็กน้อยชอบร้องเพลงดีเด้อค่ะ สมัยอันเพลงลอยกระทง วันเพ็ญเดือน 12 น้ำตะนองเต็มตลิ่งเนาะค่ะ เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทงเนาะค่ะเนาะ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจนะคะ ก็สมัยยังน้อยก็ไปท่าแหละค่ะ ไปท่าอันวิดน้ำเฮือกระทงเพิ่นไปคู่กัน ลางเทื่อผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นอันมักกันไปลอยนำกันเนาะค่ะเนาะ สมัยเอื้อยยังน้อย เพิ่นก็บอกว่า อีนาง เอามือกวักๆ ให้มันไปคู่กัน เฮาก็กวักแหละค่ะ กวักๆ ออกไป เพิ่นก็เฮือเงินเหรียญเนาะค่ะเนาะ ดีใจเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ สมัยยังน้อยหั้น ถ้ามาคิดถึงว่า เดี๋ยวนี้มันน่ะบ่ค่อยมีคนทำแล้วมั้ง เขาเอื้อยว่านี่ มันประเพณีอัน เมื่อก่อนมันเป็นอันอินโนเซนต์เนาะค่ะเนาะ ความบริสุทธิ์ ทั้งคนทำแล้วก็คนอันที่ว่าไปเที่ยวว่างั้นนะ เดี๋ยวนี้ก็มันเป็นโซเชียลเยอะเนาะค่ะเนาะ อันการค้าขายว่างั้นเถอะปะ กระทงก็ต้องซื้อแม่นบ่คะ ทุกอย่างก็ต้องซื้อ สมัยกันพากันรวมกันทำเนี่ยค่ะ ผู้สาวส่ำน้อยนี่ก็มารวมกันห้าหกคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทำแล้วก็ถือไปเมียเผอเมียมันเลยค่ะ เอาอันกะละมังมาเสิร์น้ำ แล้วก็ลองเบิ่งดูว่ามันบ่จม ก็ถือไปเมือเฮือน ก็ตอนแลงก็ไปลอยเด้อค่ะ คันบ่ไปลอยนำกันก็ไปลอยกับผู้บ่าวเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าสมัยนั้นว่า ถ้าว่าเป็นเด็กน้อย สมัยเอื้อยตุ๊กตาเป็นเด็กน้อยก็ไปนำเอื้อยเนาะค่ะเนาะ ไปนำเอื้อยก็ย่างไปนำเพิ่นว่างั้นเถอะปะ ลอยก็กวักน้ำเสิร์กระทง คือเอื้อยเว้าน่ะ อันกวักคือกระทงมันไปคู่กัน บางคนมันบ่คู่กันซะเด้อค่ะ บางคนมันก็ถือเนาะค่ะเนาะ ไปคนละทาง ไปคนละซีกซะ <laughs> ก็มีค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ต้องอันนั้นนะคะ เพราะมันเป็นประเพณีเนาะค่ะเนาะ เป็นประเพณีที่ว่าทำแล้วมีความสุขเนาะค่ะเนาะ ได้สังสรรค์กัน ไปหาหมู่หาคู่แม่นค่ะ ได้คุยกันแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ได้ ก็สมัยก่อนก็น่ะคือกันนี่ล่ะค่ะ เอื้อยว่า กาแฟก็หมดถ้วยค่ะ ถ้าไปลอยกระทงนี่ก็ผู้เฒ่าทางเฮือนเอื้อยก็เพิ่นก็สิบอกว่า ระวังอันน้ำเด้อ เพิ่นบอกอย่าไปลึก แม่นบ่คะ ลางเทื่อมันว่ายน้ำบ่เป็นก็ตกน้ำตายก็มีเนาะค่ะเนาะ แทนที่น่ะแฮปปี้ เพราะว่าเป็นงานนั้นรื่นเริง เพราะไปเป็นงานโศกเศร้าก็มีค่ะ ก็มีเยอะนะคะ มันก็แล้วแต่อัน เฮาก็ต้องระวังตัวเองนะคะ ผู้ใดก็ได้ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่างานรื่นเริงเฮาก็ให้มันรื่นเริงแม่นบ่ค่ะ ถ้าว่างานเศร้าโศกเสียใจก็จากกันโดยบ่มีอันการกลับมาก็มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าให้ทุกคนดูแลตัวเองก็ดูแลสุขภาพ เอื้อยก็เว้าม่วนๆ มีแต่คุยให้ฟังแบบนี้บ่ค่ะ กาแฟเอื้อยก็หมดถ้วยแล้วค่ะ นั่งเม้าท์มอยก็ เอื้อยกับตุ๊กตาก็บอกว่าเฮอ มื้อนี้ก็เฮอทุกบ้านมีความสุขเนาะค่ะเนาะ ร่างกายแข็งแรง จิตใจผ่องใสเนาะค่ะเนาะ สดชื่นกับสิ่งที่ตัวเองทำ แม่นบ่ค่ะ แล้วก็มีแต่คำว่าขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อที่เข้ามาทักเอื้อย แล้วก็พ้อกันนั้นคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ